สวัสดีครับ วันนี้MOTO9พามาชมรถ Toyota Fortuner 2.7 VVTi กันนะครับ โดยรถคันนี้เป็นปี 2005 ครับผม เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 2.7 VVTi ครับ เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ยังอยู่ใน Fortuner โฉมใหม่อยู่นะครับผมนะครับ 2.7 VTI นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2TRFE นะครับ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ 2,700 cc ประมาณนั้นนะครับ 160 แรงม้านะครับผมนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 4 สปีดนะครับ ความจุถังน้ำมัน 65 ลิตรนะครับ น้ำหนักตัวรถประมาณ 1,755 กิโลกรัมนะครับ ดิสเบรกหน้านะครับ และเป็นดรัมเบรกหลังนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่แต่งออกมาแล้วสวยงามมากนะครับ เป็นรถสีดำนะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องเบนซิน 2.7 VVTi นะครับ โดยภาพรวมคันนี้เนี่ยสวยงามมากเลยครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาแต่ง พอสมควรนะครับ ก็คือมีการใส่แหลกหลังคานะครับ แล้วก็ใส่ที่ลากด้านหลังนะครับ เป็นปากนกแก้วนะครับผมนะครับ ส่วนผมเอามาแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็มีใส่ล้อนะครับ ใส่กระจกมองมุม ใส่กันชน แล้วก็ใส่ที่กันแมลงนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โดยรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่สมบูรณ์มากเลยนะครับ ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ขับเลยฮะ เคยขับแต่เครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลนะครับ 3,000 cc นะครับ คันนี้ก็อยากขับแบบรีวิวเจาะจงมานานมากแล้วครับ ภายในนะครับก็ยังดีอยู่นะครับ จะเป็น Toyota Fortuner คล้ายๆกับเครื่อง 3,000 cc นะครับ ที่เป็นดีเซลนะครับ อันนี้เป็นภายในนะครับ ก็เป็นเดิมๆนะครับผม เป็นสีเบจนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานตามอายุบ้างครับผม แต่ภาพรวมก็ยังดีอยู่ครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างมากเลยครับ ผมเคยใช้ขนของหลายครั้งแล้วครับสำหรับเครื่อง 3,000 นะฮะ มิติรถก็ไม่ต่างกับเครื่อง 3,000 คือเป็นโครงเดียวกันเลยครับผมนะฮะ นี่ครับ ก็มีอุปกรณ์ครบอยู่นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับ ช่วงล่างก็ยังแห้งๆเหมือนเดิมไม่มีเยิ้มเลยครับผมเนี่ย เจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากตามระยะเลยครับผมนะครับ ทั้งก็จะมีท่อไอเสียยังเดิมๆอยู่นะครับผมมีแคทอะไรปกตินะฮะ ช่วงล่างด้านหน้าก็ไม่มีเยิ้มเลยครับ ก็ดูแลมาดีมากเลยครับนะครับ นี่ที่เปิดฝากระโปรงรถอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะฮะวิธีการดูรถก็คือ ดูจากฝากระโปรงก่อนนะครับเนี่ยจะมีโลโก้ Toyota อยู่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูเม็ดอาร์คดู รอยกลมๆนะฮะ เรียงกลมๆเหมือนเดิมเนาะครับ ดูภาพรวมต่างๆก็ แห้งๆครับคันนี้นะฮะยังไม่มีอะไรนะครับผม เป็นเครื่องเดิมหมดเลยนะครับ คานหน้าตรงเลขตรงนี้ต้องชัดเจนนะครับเนี่ย นะครับ ก็ Toyota เป็นเอกลักษณ์ก็ต้องมีเลขทุกคันนะครับผมนะฮะ รวมถึงถ้าเป็น Fortuner ตัวนี้เป็นพลาสติก รองก็ยังต้องอยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ คันนี้ติดแก๊สนะครับหัวฉีด LPG นะครับ ซึ่งเป็นหม้อต้ม ของโอสุนะฮะ ก็เป็นตัวท็อปนะฮะ น็อตอะไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผมเนี่ยฮะ ก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับผมนะครับ เนี่ยทั้งสองข้างเลยนะครับผมวิธีการดูนะครับเบื้องต้นนะฮะ เราจะได้รถที่มีคุณภาพมาใช้งานนะครับ ซึ่ง เครื่องยนต์ 2007 เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมมากนะครับมีอยู่ในหลายรุ่นของ Toyota นะครับผม ครับ นี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ดูเม็ดอาร์คทั้ง4ประตูเลยนะครับก็ยัง เหมือนเดิมครับไม่มี ร่องรอยในการทำมาเลยครับ แต่ของเดิมมีรถหลายคันมากเลยครับแล้วก็ทะเบียน แบบนี้ทุกคันเลยผมก็เลยเชื่อมั่น เขาดูแลรถดีมากเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยแนะนำผมดีมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ นี่ครับ โดยภาพรวมเป็นรถที่เอามาแต่งแล้วสวยนะครับหน้าอาจจะเหมือนวิโก้นิดนึงฮะ นี่ครับเอามาใส่ล้อนะครับใส่ล้อใหม่นะครับ ก็จะเป็น ยางเดิมของที่ติดรถมาเลยครับพี่เขาเปลี่ยนมาให้แล้วผมก็ไปซื้อแม็กมาเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่งออกมาสาย camper นะครับ สามารถที่ จะเอาไปใช้งานได้เลยครับเนี่ย ยางก็เป็นมอนสเตอร์นะครับ16ล้อก็เป็นเลนโซ่สวยๆเลยครับผมเนี่ยฮะ สุดนะครับ ผมเอาขัดไฟหน้ามาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ใส่กันชนเพิ่มกันแมลงแล้วก็กระจกมองมุมนะครับ ทุกอย่างยังโอเค ดีหมดเลยครับ ภายในภายนอกเนี่ยเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับมีการติดแหลก หลังคาของ Toyota แท้มาด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับ เป็นภาพรวมที่เหมาะกับสายลุยนะครับผม นะครับ อันนี้เอามาแต่งกันชนครับที่แคลรี่บอยสุวินทวงศ์นะครับ
ผมก็ถ่ายพี่ลงช่องเหมือนเดิมอ่ะ
ซึ่งเป็นขาประจำของผมนะฮะ ตอนนั้นเอารถตู้มาครับก็
รถตู้พี่ก็ลงช่องแล้วนะ มี
มาให้พี่เขา
เรียบร้อยแล้วจริงๆ
จัดส่งให้แล้วก็แต่งให้นะครับผมเนี่ยฮะ
โอเคโอเคโอเค
แถมโลโก้เลย
ใส่โลโก้ให้ด้วยครับ
อะไรนะ แถมโลโก้ด้วยเออ
ไม่มีแล้วนะ
ก็พี่เขาน่ารักครับก็ช่วยเลย ช่วยทำรถให้ผมทุกคันเลยนะฮะครับผม
<laughs>
สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผม มีทุกรุ่นทุก
รถทุกคันต้องมาที่นี่นะพี่นะ
ยี่ห้อครับ
ใช่จัดไปนะ
เอามาใส่ได้ครับแคนดี้บอยครับผม
เออจัดไปนะ ใช่วันนี้
บริการดีมากเลยครับ
แบบจะเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยนะต้องมานะต้องนึกถึงก่อนนะ
ใช่ จะถึงเลยจะถึงเลยอ่ะ
เนี่ยอันนี้เป็นขั้นตอนในการติด กันแมลงนะครับ ซึ่งเป็นสีใสด้วยครับหายากครับหรืออันสุดท้ายนะครับที่เขาเก็บ
อืม
ไม่ต้องเจาะนะครับ
ไว้ให้ครับ
ไม่ได้เจาะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ครับ
ลองดูความสวยงามก่อน
มันจะเบาๆนิดนึงฮะนี่ฮะ สวยครับผมอันนี้
ไงพี่ สวยไหมเนี่ย
แล้วก็ติดกระจกมองมุมนะครับ
ความเขาเรียกว่าอะไรให้ลูกค้าได้รับรถแล้วก็
จะได้ เอาไว้ดูมุมเวลา
การทำงานของเรา
มุมอับนะครับ
อืม
จำเป็นนะครับสำหรับรถสูงๆนะครับ
เป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคอันนี้ก็มาที่ร้านพาราไดซ์นะครับเพื่อจะมาเปลี่ยนแม็กนะครับผมก็ เป็นร้านที่ผมเข้าประจำเหมือนกันครับผมนะครับ เปลี่ยนแม็กของเลนโซ่นะครับเป็นซุดนะครับ ขนาด 16 นะครับ
โอเคครับ
ยางเป็นยาง all terrain ซึ่งพี่เขาเปลี่ยนมาให้อยู่แล้วเจ้าของรถเดิมนะฮะ
น้องออกช่องกูด้วย
ก็เลยจัดแม็กเลยครับมันก็เลยเข้าส่งเลยแบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่ลงตัวครับสำหรับ วีโก้หรือ Fortuner สีดำแล้วก็ใส่แม็กซุปนี่นะครับผมชอบฮะ นี่ครับสวยครับ ดูดุขึ้นมาเลยครับดูเป็นคนละคันเลยครับผมนะฮะ นี่ครับ ภาพรวมผมว่าโอเคนะครับมันเต็มกำลังซุ้มกำลังดีนะครับ เข้ากับบันไดสีดำ อันนี้ก็ จะมานี่นะครับ มัน โคมไฟมันจะเหลืองๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวต้อง ให้พี่เขามาขัดไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับเหมือนคัน ข้างๆครับผมก็ขัดเรียบร้อยแล้วครับพี่เขาขัดดีบริการดีมากครับ มาถึงที่เลยครับผมเนี่ย
อุปกรณ์เหมือนเดิมเลย
มาถึงบ้านเลยนะครับสนใจก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับเนี่ย ดีมากขัด 2-3
เหรอ
ใช่
ชั่วโมงนะครับ
ผมมาดมประจำแต่ผมแอบลูกค้าดมนะผมไม่ได้ดมเลย
ค่าเซอร์วิสก็ไม่แพงนะครับ บริการดีครับขัดทั้งไฟหน้าทั้งสปอตไลท์ให้ผมเลยครับ
อ๋อแต่ว่า มันเขา เกอร์มา
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้า
เนี่ยพี่ก็ใจเย็นขัดไปเรื่อยครับเนี่ย
ใช้รถมือสองไอ้ยซื้อรถมือสองมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่
ใช่
ผลงานก็โอเคครับดีมากเลยครับ
เลกเกอร์มันอยู่นานไหมพี่ ส่วนใหญ่อะ
แลกเกอร์อะครับมันก็ขึ้นอยู่ที่
คุ้มค่าคุ้มราคา อย่างเราไม่ต้องไปหา
ยี่ห้อมันนะ
สถานที่พี่เข้ามาถึง
ใช่ยี่ห้อแลกเกอร์ด้วย
บ้านเลยครับ นี่ครับก็เป็นหลังจากขัดเสร็จแล้วก็ ดูดีขึ้นมาเลยครับเนี่ยทั้ง
ตัดหมอกด้านล่างชัดเจนเลย
สปอตไลท์ทั้งไฟหน้านะครับผม
ใช่ ใหม่ใหม่กว่าคันนู้นอีก
นี่นะครับสวยเลยครับผม
สวยครับ
ก็สนใจใช้บริการพี่ก็ได้นะครับ
ใสขึ้นมาเยอะ ในระดับ
อันนี้ทดลองขับรถครับ พอดีจะไปรับของที่ศรีราชาพอดีครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ กรุงเทพเลยครับผมก็จะเป็นการทดลองด้วยครับ คืออัตราเร่งผมว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็ หน้านี่นิ่งมากเลยครับ ภาพรวมนะครับก็คือเป็นรถที่ขับดีครับ คันนี้เป็นขับ4 full time นะครับผมเนี่ย ก็ใช้แก๊สเลยครับผมใช้แก๊ส LPG นะครับ ตอนนี้3เม็ดนะครับ ผมใช้ไปเม็ดกว่าละ วิ่งมา100กว่ากิโลแล้วครับผม ก็ขับจาก กรุงเทพใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์นะครับ ถนนสาย7นะครับ แล้วก็ จะไปที่ศรีราชาพอดีเลยครับผมเนี่ยฮะ สั่งของไว้แล้วก็วันนี้มีโอกาสที่จะเดินทางก็เลย ทดสอบรถไปในตัวนะครับ ว่า 2.7 VVTi เนี่ยเขาจะอืดจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาบอกนะครับ กินน้ำมันหรือเปล่า กินแก๊สหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น full time นะครับ อันนี้ก็ลองทดสอบ เลนที่มันขรุขระขรุขระนะครับ ซับแรงกระแทกได้ดีครับ นุ่มนวลครับ ผมว่าการ control รถก็ดีมากเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้เป็นขากลับแล้วครับผม จากศรีราชามุ่งสู่กรุงเทพมหานครนะครับ ผมใช้ความเร็วประมาณสัก100 120ครับ ก็ ดีมากเลยครับผม
ครับผม อันนี้ก็มีโอกาสได้ขับ Toyota Fortuner 2.7 นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เป็นเครื่อง 2700 cc นะครับ ปี 2005 นะครับ ก็ผมตอนแรกไม่อยู่ในหัวผมเลย รุ่นนี้เพราะว่า มันเป็นเบนซินเนาะแล้วก็ กลัวการกินน้ำมันนะเขาบอกว่า 6 7 8 กิโลลิตรแล้วแต่การขับนะครับ ยิ่งในเมืองก็ยิ่งอาจจะต้องเปลืองนะครับ ก็ พอดีไปได้รถมาหนึ่งคันนะครับ เห็นกระแสที่เขา ซื้อขายกันใน Facebook อ่ะหรือในขายดีหรือในโซเชียลต่างๆเนี่ย แปลกมากเลยครับ ขายดีมากเลยอ่ะ มันราคาก็ประมาณ300,000กว่า 300,000กลางๆ แล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นนะฮะ แล้วแต่ ปีเลยครับผม แต่ว่าถ้าเป็นปี 2005 เนี่ย ก็ประมาณสัก 2-3 แสน บวกบวกขึ้นไปนะครับ ถ้าสภาพดีหน่อยก็300,000กลางๆนะครับ เนาะมันจะไปชนกับตัวที่เป็น 3.0 นะครับ ซึ่งแตะ 370,000ประมาณนั้น 390,000 400,000กว่านะครับ แล้วแต่สภาพเหมือนกันด้วยปีเดียวกันเนาะเพราะรถรุ่นนี้มันจะมีเครื่องสองแบบนะครับ ถ้าเปรียบเทียบตัวท็อปเนาะ ก็จะมีเครื่อง 3,000 cc นะครับ แล้วก็เครื่อง 2,700 cc ที่เป็นเครื่องเบนซินเนาะตัว 3,000 cc ก็จะเป็นดีเซลนะครับเทอร์โบนะครับ สำหรับการใช้งานวันแรกเลยวันนี้ที่ผมขับมาชลบุรีนะ พอไปเอาของนะครับ ก็อยากจะทดสอบรถด้วยว่าเอ๊ะมันขับแล้วเป็นยังไงได้ขับ4 full time เนี่ย นะครับ ก็ดูคลิปใน YouTube หลายคลิปแล้วครับ ก็ไม่มีโอกาสได้ขับนะฮะก็คือพอไปได้รถมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ลองเลยครับ อันดับแรกเลยรถคันนี้ติดแก๊สนะครับ ติดแก๊สโอสุอย่างดีเลย เป็นรุ่นท็อปเลยครับก็ ลองใช้งานดูนะครับ แล้วก็ลองวิ่งแก๊สดูครับเติมแก๊สมาเต็มถังเลยครับ แล้วก็วิ่งวิ่งตั้งแต่รังสิต ไปศรีราชานะครับแล้วก็ กลับมาที่มีนบุรีเนาะ ผมว่าเอาอารมณ์การขับก่อนนะครับ พอดีผมมี Fortuner อีกคันหนึ่งด้วย ปี 2012 นะครับเป็นเครื่อง 3,000 cc นะครับ ความประทับใจแรกคือ ขับ 2,700 cc ที่เป็นเครื่องเบนซินขับ 4 full time เนี่ย นะ full time ตัวนี้นะครับเนี่ยขับ 4 full time เนี่ย ก็ แน่นหนึบคนละเรื่องเลยครับมันแน่นมากอะหน้ามันนิ่งมากเลยครับ ขับทางไกลไม่เหนื่อยเลยครับเนาะถ้าเกิดปรับเรื่องโช้คดีๆเนาะผมว่าคันนี้เอาไปทำโช้คอีกหน่อยก็ จะนิ่มแล้วแต่นี่ก็นิ่มนะครับก็มีโครงเคลงบ้างเนาะ ตามสไตล์นะครับเพราะว่ามันเป็นรถ PPV เนาะ นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ทั้งอัตราสิ้นเปลืองแก๊สเนี่ย ก็ นี่วิ่งไปเท่าไหร่เนี่ย291กิโลแล้วครับ แก๊สน่าจะประมาณสัก43 ลิตรเนาะก็น่าจะวิ่งได้ประมาณสัก300กว่ากิโลครับนี่จะ300โลแล้วครับก็เหลือ ใกล้1 เมตรนะครับเนี่ย สายไฟอาจจะรุงรังหน่อยเนาะครับผม ก็ลองทดลองวิ่งดูครับแต่ว่า จากที่ถามเจ้าของเก่าก็บอกว่าประมาณสัก2 บาทต่อ1กิโลนะครับเฉลี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นขับ4 full time ด้วยครับเนาะ แต่สิ่งที่ได้เนี่ยมัน เหมือนขับ ซูบารุอย่างนั้นนะผมมองว่าอย่างนั้นเลยครับพวงมาลัยมันแน่นมากเลย การเข้าโค้ง ทำได้ดีมากเลยครับผมไม่น่าเชื่อนะ ว่า toyota 2,700 cc ที่เป็น เบนซินเนี่ย มันจะให้ความประทับใจที่ดีมากครับ แล้วก็มันเงียบมากฮะนิ่งนั่งนิ่งเนี่ยผมก็ แทบจะหลับเลยอะ เครื่องยนต์ก็เงียบครับ รถก็ไม่สั่นนะฮะ ถ้าใครรับได้เนาะว่าอัตราการกินน้ำมันเบนซินหรือใครจะติดแก๊สก็ได้ครับติดแก๊สผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ารถรุ่นนี้อ่ะ เราได้พิสูจน์มาแล้วเนาะกับ โหมีต้องหลายรุ่นที่ใช้เครื่อง 2TR ตัวนี้ครับเครื่อง 2007 อ่ะ เริ่มตั้งแต่รถตู้ที่วิ่งในกรุงเทพนะครับ รถขนส่งเอกชนนะครับที่เป็นรถปิกอัพอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็น toyota นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้ทั้งนั้นเลยครับแล้วก็วิ่งกันเป็นล้านกิโลครับ ให้เราเอามาใช้เป็นรถบ้านเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า มันไม่น่าจุกจิกขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเขาวิ่งกันเป็นล้านกิโลนะครับแล้วก็ยังวิ่งได้อยู่เลย ครับแล้วเครื่องตัวนี้ก็อยู่ใน Prado อยู่ใน Land Cruiser หรืออยู่ในรุ่นต่างๆที่ ของ Toyota ครับเพราะฉะนั้น แล้วสำคัญที่สุดนะครับ เครื่องตัวนี้ยังอยู่ใน Fortuner โฉมล่าสุดด้วยที่เป็น 2,700 cc ที่เป็น เขาเรียกนะ เครื่องเบนซินนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่เพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยว่าระบบเครื่องเนี่ย ดีมากครับแล้วมาชนกับเกียร์ลูกนี้ครับเนี่ย เกียร์ลูกนี้ซึ่งเป็นเกียร์4 speed นะครับซึ่งเป็นเกียร์ออโต้ที่ เขาเรียกว่า โอ้ ทนทานที่สุดนะครับ ทนทานมากครับเพราะว่า ถ้าเป็นสายออฟโรดเนี่ยเขาจะเอา เกียร์ตัวนี้ ไปลุยเนาะไปโมอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยมันดีมากเลยครับเกียร์ไม่เคยมีปัญหาเลยถ้าเราดูแลรักษาอย่างดีนะครับ จะสังเกตได้ว่ารถรุ่นนี้ ถ้าเป็น 2,700 cc น่ะมาปุ๊บไปปั๊บเลยนะครับ Fortuner เนาะ ครับเพราะยังไงมันก็เป็น ผมว่ามันก็เป็น Fortuner ที่ขับโอเคครับ ถึงแม้หน้าตามันจะออก ไปทางวีโก้โบราณหน่อยแต่ผมว่ามันคลาสสิกเนาะ เราจับมาแต่งนู่นแต่งนี่หน่อยผมว่า สวยนะครับ สวยเนาะเนี่ย อัตราผมว่า แล้วไม่น่าเชื่อเนาะว่าขับเคลื่อน full time เนี่ย การเร่งแซง การ kick down ต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของเดิมของเขาดูแลมาดีมากเลยครับ ผมก็ เป็นคนแรกเขาลงได้3 นาทีเนี่ย ผมโทรไปเลยครับแล้วก็พี่เขาดีมากสปอร์ตมากว่า มีคนโทรมาเยอะแยะเลยมีคนส่งไลน์ส่ง message มาว่าจะขอเข้ามาดูเนี่ย ผมก็ไม่ได้จองอะไรสักบาทเลยครับเขาก็ให้ผมไปดูนะฮะเป็นแล้วอีกวันหนึ่งด้วยรอต้องวันหนึ่งเพราะว่าต้องรอวันหยุดนะครับ ครับเขาลงตอนเที่ยงคืนอะประมาณ 4 ทุ่มมั้งผมก็โทรไปเลยนะครับ ก็ไม่ผิดหวังครับคันนี้เพราะว่า พี่เขาติดแก๊สมาอย่างดีเลยครับผมก็ ผมว่าเครื่องตรงนี้ถ้าเกิด อย่างผมไม่ค่อยมีกำลังเนี้ยผมก็ เล่นแก๊สดีกว่าครับเพราะว่ามันเนี่ยผมไปกลับ297กิโลเนี่ยแก๊สก็ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าแก๊สหมดแก๊สเนี่ย เรา เติมไปกี่บาทนะครับ เดี๋ยวผม ลองทำคลิปให้ดูนะครับแต่ว่าผมจะพูดถึงการขับการใช้งานก่อนเนาะเนี่ย มันดีมากเลยครับเนี่ย ดีมากเลยครับ นิ่งมากเลยครับพวงมาลัยเห็นไหมฮะ ขนาดเป็นยางเก่านะยางปี17นะครับแต่ว่ายางดอกยังดีอยู่นะครับ เป็นมอนสเตอร์นะครับมอนสเตอร์นะครับ AP1 เนาะ ก็ใช้ได้เลยครับผม ว่าเดี๋ยวผมก็จะไปหาแม็กเปลี่ยนนะครับเป็น เอา ซูดแล้วกันเนาะ ที่บายเลนโซ่ครับ เนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากเลยเนี่ยมีตัวเนี่ยแล้วเราก็มีเพื่อนนะครับ มันจะเป็น Toyota Fortuner มีเยอะมากเลยครับ มันบ่งบอกถึงว่ารถรุ่นนี้ ที่เป็นเครื่อง 2,700 cc เนี่ย มันดีมากเลยครับผมว่า ผมเคยซื้อเครื่องที่เป็นรถตู้เนาะที่เป็นเวนทูรี่มาใช้สักปีกว่าๆมันก็โอเคนะครับเพราะว่า ไม่จุกจิกเลยผมก็ติดแก๊สด้วย นะฮะติดแก๊สยังไม่ลงเล่มเลยตอนนั้นก็ ใช้ได้ใช้งานได้ดีเลยครับ ผมว่าดีมากเลยครับเนี่ยมัน นะครับ แล้วก็ผมเคยซื้อวีโก้มาคันหนึ่งเนาะ ที่เป็น เขาเรียกนะเป็นวีโก้ ที่ติดNGV มาจากโรงงานเลยครับ นะครับ ก็อันนั้นผมซื้อมาขนต้นไม้นะครับแล้วก็ขายไปนะครับ ก็ประทับใจครับเพราะว่า แต่มันหา ปั๊มเติม NGV ยากหน่อยนะครับทางต่างจังหวัดนะครับต้องคำนวณดีๆเลยครับนะไม่งั้นเราก็ต้องใช้น้ำมันนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ย Fortuner เนี่ยพอมาติด LPG เนี่ย มันก็เขาเรียกว่า ผมว่ามันลงตัวนะครับ มีพี่อยู่คนหนึ่งนะที่เคยทำงานที่ทำงานเก่าผมเนาะ ซื้อมาป้ายแดงก็ติดแก๊สเลยจนทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะครับแล้วใช้งานหนักด้วยเพราะนั้น เครื่องตัวเนี้ย มันก็พิสูจน์ตัวเองได้แล้วครับว่ามันทนมาก ผมก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าเอ๊ะ ทำไมเวลา ไม่เวลาเนี่ย เวลาเขาลงขาย Toyota Fortuner 2700 cc แป๊บเดียวเอง 300,000 ต้นๆ 300,000 กลางๆเนี่ย แล้วสภาพดีๆเนี่ยไปหมดทุกคันนะครับ ไปหมดทุกคันแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า ผมสอบถามหลายๆท่านนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้าเกิดเราซื้อตัวที่เป็นดีเซลอะเวลาเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ย เราก็อาจจะได้ ประมาณ 600 โล 700 โลสมมุตินะครับ แต่ถ้าเราใช้แก๊ส 2 ระบบเนี่ย เราสามารถวิ่งแก๊สได้ 1 และเราสามารถวิ่งน้ำมันได้อีก 1 เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปไกลกว่านะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการขับขี่ของผมนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆมา ลองประสบการณ์อย่างผมดูนะครับ ก็เป็นการขับขี่ Fortuner ขับ full time ครั้งแรกนะครับ ความจริงเคยขับมาหลายครั้งนะครับ แต่ว่า อันนี้ขับแบบจริงจังครับ แล้วก็ดูรถที่มันสมบูรณ์หน่อย แล้วก็ ลองขับแบบสไตล์ตัวเองว่ามันตอบสนองได้ดีหรือเปล่า ผลปรากฏว่ามันดีมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมนึกว่ามันจะอืดๆแล้วมันจะควบคุมยาก เวลาเลี้ยวอาจจะลำบาก อันนี้ก็คล่องตัวปกตินะครับผม แต่พวงมาลัยมันอาจจะหนักนิดนึง แต่ว่าให้ความมั่นคงดีครับนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ